อันนี้ก็เขาก็บอกก็พูดกันว่าคือเอาโต๊ะเอาโต๊ะต่างเก้าอี้ต่างๆของทำเนียบอะฮะที่เขานั่งกันมาแต่โบราณโบราณนะฮะก็ถูกคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งย้ายออกไป
อันเออ เออเออเออ เอาออกไป
เอาออกไปเขาเอากลับมาหมดเลยเอากลับมาหมดเลยแล้วก็ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยก็คาดการณ์กันว่าจะย้ายองค์นรสิงห์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตึกไทยคู่ฟ้ากลับมาไหมเพราะคุณเศรษฐานี่แหละค่ะแกย้ายออกไป
ค่ะ แกย้ายออกไปแล้วแกเอาเตียงแกเข้าไปไงเตียงแกยาวไง
แก แกย้ายออกไปที่แล้วเอาไปไว้ที่ชั้นสามตึกแสงอาทิตย์ทำเนียบรัฐบาลอืมที่ไหนล่ะก็ท่านอยู่ท่านอยู่ตรงนั้นน่ะถึงที่ระเบียงอ่ะเออ
อ่า ท่านอยู่ของท่าน และสำคัญนะองค์นรสิงห์เนี่ยอยู่กับบ้านนี้มาตั้งแต่สมัยที่ปลูกบ้านตั้งแต่สมัยเนี่ยนะตรงจุดนี้เนี่ยสมัยพระองค์รามลาคบแล้วก็ตั้งแต่สมัยเนี่ยเจ้าของตึกเขาอยู่แล้วเนี่ยรัชกาลที่หกสร้างขึ้นเพื่อให้เนี่ยนะผู้ติดตามของพระองค์ท่านซึ่งเป็นเขาเรียกว่าผู้ใกล้ชิดของพระองค์ท่านได้อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่านะคะเนี่ยตึกเนี่ยทำเนียบรัฐบาลเนี่ยตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกแล้วจู่ๆไปย้ายองค์นรสิงห์ซึ่งอยู่คู่กับตึกเอาออกไปแล้วเอาเตียงเอาตั่งตัวเองเข้าไปเอากระตะกร้าหลุยเข้าไปเอาโซฟาหลุยเข้าไปโอ้ยชิบหายหมดทั้งสองนายกเลยทีนี้
ใช่ อืม เออ แล้วอะไรรู้ไหมฉันเพิ่งรู้จากจากมาผู้เชี่ยวชาญแผ่นดินคือวันที่คุณนุ้งอิงเนี่ยต้องต้องจาก ไทยคู่ฟ้าเขาเอารถสิบล้อเนี่ยมาขนของใช่ไหม
สิบ
เออแล้วเขาก็ขนภาพเว้ย
เออ
ภาพของเขาที่เขาเอามาประดับน่ะ
ประดับ
ซึ่งตึกทำเนียบไทยคู่ฟ้ามีภาพโบราณเต็มไปหมดอยู่แล้วสวยอยู่แล้วเขาก็เอาภาพของเขามาประดับเว้ย
มีภาพอยู่แล้ว เออ
และภาพภาพนั้นน่ะราคาแพงมาก
อ่า
อืมมีคนบอกของศิลปินชื่อดังเลยของของเมืองไทยแกก็เอามาประดับของแกเพราะฉะนั้นคือคือจะภาพภาพจะแพงศิลปินจะดังขนาดไหนก็ตามทีแต่ถ้านายกโง่มันก็อยู่ไม่ได้ไงก็ต้องเอาภาพออกไปอ่ะอืม
ชื่อดัง เออ ประดับของแก มันอยู่ไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับภาพอะไรหรอกมันเกี่ยวกับสมอง
จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยรูปคุณทักษิณรูปคุณยิ่งลักษณ์รูปคุณสมชายรูปคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะควรจะต้องปลดออกจาก Hall of Fame ในตึกทำเนียบด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นสี่นายกรัฐมนตรีที่สร้างความชิบหายไวป่วงให้กับประเทศชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนสุดท้ายที่เป็นลูกเนี่ยลูกสาวเนี่ย
เออ อ่า ไม่ควร อ่า
คือพอไปอ่านฉบับเต็มอ่ะไปอ่านคำพิพากษาฉบับเต็มโอ้โหศาลด่าดีนะว่าอีนี่โง่ฟังศาลไม่เป็นไง
อ่า เออ
เออถ้ามันฉลาดสักหน่อยเนี่ยมันคงเอาหัวมุดดินไปแล้ว
ไม่งั้นมันคงร้องไห้ต่อหน้าศาลแล้วมั้ง
โอ้มันตาย
ทำไมด่าดิฉันอย่างนี้ล่ะคะ
พระศาลบอกว่าคุณทำลายไม่ไม่นำพาเกี่ยวกับเรื่องเกียรติยศเกียรติศักดิ์ของประเทศ
อ่า อืม
และเกียรติยศเกียรติภูมิของตำแหน่งผู้บริหารราชการแผ่นดิน
อืม
เอ่อทั้งหมดเลยห้าสิบเก้าหน้าเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้
อ่า
ตรงที่เกียรติศักดิ์เกียรติภูมิของประเทศเกียรติยศของนายกรัฐมนตรีไม่สนใจไม่นำพามันทำให้เกิดความเสียหายตามมาให้กับประเทศชาติและตำแหน่งซึ่งเป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่ง
อื
และที่ไม่ฉลาดไงพอความที่อุ๊งอิ๊งไม่ฉลาดอุ๊งอิ๊งก็ฟังแล้วไม่รู้เรื่องก็หนึ่ง
อาจารย์มาเรื่องก็เรื่องแต่แล้วปรากฏว่าร้องไห้ผิดจังหวะอีก
เออ
<laughs> ขนาดร้องไห้น้ำตาหยดแหมะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บยังไม่ถึงซีนนั้น
เขาบอกว่า นั่นตอนไต่สวนตอนไต่สวนตอนไต่สวนเขาบอกว่าตรงพูดพูดตรงนี้ให้พูดอย่างนี้นะถ้าเป็นอย่างนี้พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้อย่างนี้พอถึงตอนนั้นตรงนี้ต้องต้องต้องแบบขอเหมือนกับขอเรียกร้องความสนใจให้ร้องไห้ไอ้นี่ก็ร้องผิดซีนผิดคิวผิดไปหมดเลย
อ๋อเหรอ อืม